สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกๆเลยนะครับ เกี่ยวกับฤดูกาล 1996 ถึง 97 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเป็นปีที่พวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ แต่ว่า ในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มีการจัดอันดับแชมป์ทั้งหมด แล้วปีนี้ของยูไนเต็ดหล่นไปอยู่อันดับ 32 เลยครับ อันดับสุดท้ายพอดี
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ว่าทำไมฤดูกาลที่ทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ได้เนี่ย พอมาเทียบกับแชมป์อื่น ๆ หรือแชมป์ปีอื่นของยูไนเต็ดเอง กลับถูกมองว่า อาจจะโดดเด่นน้อยที่สุด
ใช่ครับ เราก็เลยจะมาดูกันจากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วจริง ๆ ปีนั้นมันมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง
ค่ะ มาลองดูกันเลยค่ะ
โอเค ประเด็นแรกเลยที่ข้อมูลชี้มาแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจ คือเรื่องอันดับที่ 32 เนี่ยแหละครับ ทั้งๆที่เป็นแชมป์นะ
ค่ะ อันดับสุดท้ายเลย
ข้อมูลบอกว่าปีนั้นยูไนเต็ดเก็บไปทั้งหมดแค่ 75 คะแนนเองครับ
75 แต้ม
ครับ 75 แต้ม ซึ่ง ก็น้อยกว่าที่คิดเหมือนกันนะครับ ปกติแชมป์นี่น่าจะต้องแบบ 80-90 แต้ม
ใช่ค่ะ ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของแชมป์พรีเมียร์ลีกพอสมควรเลยค่ะ ตัวเลข 75 แต้มนี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้การจัดอันดับออกมาแบบนี้
อ๋อครับ แล้วก็มีข้อมูลเสริมว่าปีนั้นดาวซัลโวคืออลันเชเรอร์ของนิวคาสเซิลยิงไป 25 ลูก ส่วนดาวรุ่งยอดเยี่ยม PFA ก็เป็นเดวิดเบคแฮมของยูไนเต็ดเอง
ค่ะ ก็คือการที่ได้ 75 คะแนนเนี่ย มันอาจจะสะท้อนว่าการแข่งขันปีนั้นโดยรวมไม่ได้เข้มข้น หรือว่าทีมคู่แข่งอื่นๆ อาจจะฟอร์มไม่คงที่เท่าไหร่นัก ประกอบกับภาพรวมของฤดูกาลที่อาจจะไม่ได้มีเรื่องราวแบบดราม่าสุดๆ หรือว่าโมเมนต์ที่มันน่าจดจำมากๆ เท่ากับบางปีของยูไนเต็ดเอง หรือแชมป์ของทีมอื่นๆนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การประกาศเลิกเล่นของเอริกคันโทนาหลังจบฤดูกาลพอดีค่ะ
อ่า ใช่เลยครับ ช็อกกันไปเลยตอนนั้น
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดของยุคยุคหนึ่งของทีม แล้วก็เป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ด้วย
แต่ถึงคะแนนจะน้อยหรือมีเรื่องคันโตน่าอำลาไป ตอนนั้นนักเตะยูไนเต็ดก็มีเด็ดๆเยอะนะครับ
โอ้โห ใช่เลยค่ะ ถึงแม้ภาพรวมอาจจะถูกมองว่าไม่พีคสุด แต่ตัวผู้เล่นนี่น่าสนใจมาก อย่างเดวิดเบคแฮมที่ได้รางวัลดาวรุ่ง นี่คือปีที่เขาเริ่มฉายแววซูเปอร์สตาร์จริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ ลูกยิงไกลฟรีคิกต่าง
ครับ ลูกครึ่งสนามนั่นแหละครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีโอเลกุนนาโซชา เพชฌฆาตหน้าทารก ที่เป็นเหมือน super sub ตัวจริงเลย ลงมายิงประตูสำคัญสำคัญตลอด
อื
แน่นอนว่าต้องมีกัปตันรอยคีนคุมแดนกลาง แกรี่พาลิสเตอร์ในแนวรับ แล้วก็ยังมีไรอันกิกส์
แล้วก็คันโตน่าเอง แม้จะเป็นปีสุดท้าย
ใช่ค่ะ แม้จะเป็นปีสุดท้ายแต่บารมี อิทธิพลในสนามก็ยังเยอะมากๆอยู่ดีค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับ พอพูดถึงเบคแฮม ผมว่าลูกยิงครึ่งสนามนัดเปิดฤดูกาลกับวิมเบิลดันนั่นน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ฮือฮาสุดๆเลยนะ คนจำได้ทั้งนั้นเลย มันไม่น่าจะเรียกว่าไม่โดดเด่นได้ง่าย ๆ หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ลูกนั้นคือภาพจำสำคัญมาก ๆ ของฤดูกาลจริง ๆ แต่ถ้าเรามองในแง่ของเกมที่มันมีผลต่อการลุ้นแชมป์แบบจริง ๆ จังเนี่ย มีอีกเกมที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ก็คือเกมที่ยูไนเต็ดบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์3-1 ค่ะ ช่วงท้ายๆฤดูกาลเลยวันที่ 19 เมษายน 97
โอ้โห ชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์3-1 นี่ไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งช่วงท้ายฤดูกาลด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นเกมที่กดดันมาก ๆ แล้วการบุกไปชนะคู่ปรับตลอดกาลถึงบ้านได้แบบนั้น มันแสดงให้เห็นถึง character ความแข็งแกร่งของทีมชุดนั้นได้ดีมากจริง ๆ แล้วก็เป็น 3 แต้มที่สำคัญสุด ๆ ที่ช่วยให้ยูไนเต็ดเข้าใกล้แชมป์เข้าไปอีก
อ๋อ ครับครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับฤดูกาล 9697 ของยูไนเต็ดจริง ๆ ครับ หมายถึงว่า โอเค คะแนนอาจจะน้อย ไม่ได้ถูกมองว่าพีคสุด ๆ แต่ก็เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มีดาวรุ่งแจ้งเกิด มีตำนานอำลา แล้วก็ยังมีเกมสำคัญสำคัญที่ตัดสินแชมป์ได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ การที่ถูกจัดอันดับไว้ท้ายๆ เนี่ย มันไม่ได้เป็นลดทอนคุณค่าของการเป็นแชมป์นะคะ แต่มันเป็นการเปรียบเทียบกับต้องบอกว่ามาตรฐานที่สูงมากๆของแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมอื่นๆ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา
ครับ เข้าใจได้ครับ
คือบางปีอาจจะมีคะแนนเยอะกว่านี้มากๆ การขับเคี่ยวลุ้นแชมป์อาจจะดุเดือดกว่านี้ มีเรื่องราวดราม่ามากกว่านี้อะไรแบบนั้นค่ะ ฤดูกาล 9697 ก็เลยอาจจะดูเป็นแชมป์ที่เรียบๆกว่าหน่อย แต่ก็เป็นแชมป์ที่สำคัญในการส่งไม้ต่อให้กับยุคใหม่ของสโมสรนะคะ
ครับ ก็สรุปได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล 9697 คว้าแชมป์มาด้วย 75 แต้ม ซึ่งอาจจะน้อยกว่ามาตรฐานทั่วไปนิดหน่อย เป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่าน คันโตนาอำลา เบคแฮมแจ้งเกิดเต็มตัว แล้วก็มีไฮไลท์สำคัญคือการบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้
ค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ ทีนี้อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะคะ อย่างที่บอกว่าการแขวนสตั๊ดของคันโตนาตอนนั้นมันค่อนข้างกระทันหันมาก ๆ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเดอะคิงเอริกคันโตนาตัดสินใจเล่นต่ออีกสักปีหรือ 2 ปี ไม่ได้เลิกไปตอนนั้นพอดี มุมมองที่เรามีต่อแชมป์ครั้งนี้ของฤดูกาล 9697 เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปไหมคะ ฤดูกาลนี้จะยังถูกมองว่าเป็นแชมป์ที่อาจจะไม่ค่อยมีสีสันเท่าที่ควร หรือว่าการมีอยู่ของคันโตนาจะช่วยแบบอัปเกรดสถานะของแชมป์ครั้งนี้ ในความทรงจำของเราให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ